กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพ ผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ นะครับสำหรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะ อาจจะช้าไปหน่อยนะเพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งมาปีใหม่มานี่เพิ่งได้ออกคลิปนี้คลิปแรก ก็วุ่นวายนะครับ ทั้ง ก็เป็นคนแก่แล้วคนมาเยี่ยมก็เยอะหน่อยนะพวก ลูกเต้าหลานอะไรเรียนมามาเรียงวันเลยนะ ไม่ได้ว่างได้ทำ อีกประการหนึ่งก็คือไม่มี ความ คืบหน้าในคดีก็คือ ความเคลื่อนไหวในคดีที่พอจะ พอจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ได้นี่มันไม่เคยมีนะ ถ้าเป็นบางช่องที่ใส่กันได้ทุกวี่ทุกวันก็เป็นการ ขุดคุยเรื่องส่วนตัวกัน ด่าทอกันก็เรื่องประมาณนั้นนะนะ วันนี้พอมีแล้วล่ะเพราะว่า มีแพรมๆมาแล้วนะแต่เป็นภาพลึกนะครับแล้วก็ ผมก็จะลองวิเคราะห์เป็นภาพกว้าง ลงมาสู่การสรุปนะครับวันนี้ในหัวข้อ แผนสยบจำเลยไม่รู้ว่าจะเหลืองไหม <laughs> ถ้าบอกฆ่านี่เสร็จเลยนะสยบนะคำว่าสยบคืออะไรครับ สยบปลาช่อนอย่างนี้ก็คือทำให้เขาดิ้นไม่ไม่มากนะ นี่ก็เหมือนกันถ้าสยบจำเลยก็น่าจะเป็นว่า ทำให้จำเลยนี่ทางต่อสู้แคบลงนะ หรือไม่ก็ ประสิทธิภาพในการต่อสู้นี่ด้อยลงนะนั่นนั่นคือการถูกสยบไม่ใช่การถูกพิชิตนะครับ พิชิตนี่ศาลจะพิชิตถ้าถ้าถ้ามีความผิดนะลองดูก่อนนะ ก็ <coughs> แผนสยบจำเลยนี่ ก่อนอื่นนี่ก็ต้องพูดถึงคนที่มีความสำคัญคนหนึ่งนะก่อนสำหรับจำเลยทั้งสองนะทั้งสองเลยนะผมพูดอันนี้ไม่ใช่ชัยพลคนเดียว คนที่สำคัญคนหนึ่งก็คือน้าแต่นะ น้าแต่นี่มีช่วงหนึ่งนะ ไม่น่าจะนานเท่าไหร่ก่อนที่วงแหวนจะ <laughs> โดน กระทบกระเทือนอย่างหนักนี่ก็น้าแต่ก็จะฟันกับวงแหวนเป็นหลักนะ โดยกล่าวว่า ให้พี่สาวก็นี่ห้ามวงแหวนหน่อยนะอย่ามา กระแสะมาว่าครอบครัวมากนะ ก็ก็ก็เห็นพูดปาปาแต่เรื่องนี้แหละ แล้วก็คำคำหนึ่งที่ผมจำติดเลยนะติดใจเลยว่า วงแหวนนี่ช่วยอะไรลุงป้าไม่ได้หรอก ก็ต้องอาศัยญาติญาตินี่แหละไปให้การช่วยนะในศาลนะนี่จำได้นะจำได้ ความหมายคืออะไรอย่างนี้คืออะไรก็คือความหมายที่บอกว่าเขาจะเป็นพยานของจำเลยนั่นเองนะ ถามว่าเขาเป็นไหม ไอ้นี่นี่เห็นอยู่ในช่วงที่ใหม่ๆในการ หลังจากวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนใหม่ ยื่นบัญชีระบุพยานแล้วเห็นว่าพยานซ้ำกันนะระหว่างโจทก์อ้างกับจำเลยอ้างก็น่าจะเป็นคนในครอบครัวเจ็ดคน ซึ่งจะรวมถึงน้าแต่ด้วยนะ ก่อนๆนั้นก็เคยได้ฟังนะว่าโอ้โห พยานโจทก์นั่งรถไปกับจำเลยนะก็ อาจจะมีในเจ็ดคนนั่งรถไปกับชัยพลผมก็ไม่รู้นะว่าใครนั่งรถกับใครไม่ละเอียดขนาดนั้นนะแต่เขาบอกว่าเป็นเรื่องแปลก ผมเองก็บอกผมเองก็คิดนะว่าจริงเหมือนน้าแต่พูดนะว่าวงแหวนรอบนอกนี่จะเอาในซอมาช่วยชัยพลนี่คงไม่ได้ละ ก็น่าจะอาศัย ญาติญาตินี่แหละไปให้การให้ นะ แต่อยู่ไปอยู่มานะพอมี พอคลิปเริ่มดังนะหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเก้าหมื่นมานี่โอ้โหคนดูเป็นหมื่นนี่ มันดังเพราะคอนเทนต์ด่าด่าพี่สาวพี่เขยนะตอนนี้เออเริ่มดังคนก็อยากฟังแล้วก็อยากฟัง เข้าใจนะว่าอยากฟังตัวที่มันเป็นเกี่ยวกับคดีนั่นแหละแต่ก็รออยู่ว่าเออวันไหนจะแฉเพราะนี่เหมือนการแฉอย่างหนึ่งแต่เป็นการแฉอะไรแฉ เรื่องเดิมเรื่องเดิมนานมาแล้วนะซึ่งไม่รู้ว่า ก็อาจจะจริงนะครับจริงไม่จริงแต่มันไม่เกี่ยวกับคดีนะมันไม่เกี่ยวกับคดีแม้แต่ว่าพูดให้มันเกี่ยวข้องบ้างเช่นเป็นเรื่องไสยศาสตร์ที่เชื่อนี่ผมก็เห็นเชื่อทุกทุกฝ่ายนะของแม่น้องชมพู่ก็เห็นอยู่ว่าขนาดเห็นรองเท้าลูกแล้วยังจะไปดูหมออยู่เพราะว่าหมอจะ หมอหมอก็บอกว่า จะมีคนนำมาส่งตอนหนึ่งทุ่ม นอกบ้านห่างไปหนึ่งกิโลก็ฟังคลิปของ ของอ่าอะไรนะ ลาเต้หรือว่านะแชสี่นะอยู่ก็ก็ก็ผมก็ ฟังมันสับสนกันไปหมดเลยนะ แต่ที่สรุปได้นะว่า พยานนี่ตัวในแต่นี่ตัวน้าแต่นี่เป็นพยานทั้งโจทก์ทั้งจำเลย แต่เขียนว่า จำเลยถอนออกแล้วคือ มันซ้ำกันก็เลยถอนออกเหลือจำนวน ยี่สิบหกปากหรือเปล่านะ เพราะว่าทำไมถึงถอนบางคนอาจจะไม่รู้นะ การถอนนี่ก็ ก็ คือต้องเข้าใจนะว่าเมื่ออัยการอ้างแล้วเนี่ย เขาเขาก็มีเขาก็มีโอกาสได้ถามพยานปากนี้เหมือนกันและก็เป็นคำถามที่ใช้ถามค้านด้วย ก็จะมีคำถามที่เปิดกว้างนะให้ โน้มน้าวจิตใจของ พยานได้ได้ดีกว่า ได้ดีกว่า ตัวคนอ้างด้วยซ้ำไปนะเว้นแต่คนอ้างจะได้เตรียมกันมานะ อันนี้เนี่ย ก็ต้องถือว่าถอนก็ไม่เสียหายนะเป็นระบบที่ว่า คือ พูดไปก็คือ ถ้าบอกว่าต่างคนต่างอ้างนี่ไม่ได้นะเพราะเพราะว่าคนอ้างจะต้องถามก่อนนะ เขาเรียกว่าแล้วก็ใช้คำถามนำไม่ได้อันนี้ก็เลยเป็นฝ่ายหนึ่งถอนออกก็คือฝ่ายจำเลยนั่นเองนะแต่จำเลยก็บอกว่าจะไปเบิกความแต่นะแต่ก็ไปบอกเสมอนะว่าจะไปเบิกความช่วยลุงป้าไม่ต้องไปอาศัยวงแหวนรอบนอกหรอกเพราะว่าไม่มีทางที่นายซอจะมาเบิกความนะ อันนี้เนี่ย ฟังมาอยู่เป็นประจำจนเวลาล่วงเลยมานะเมื่อกลายเป็นดาวเด่นแล้ว มียอดเป็นแสนคนดูเนี่ย เออเริ่มแปลกนะเดี๋ยวนี้นี่ด่าหนักนะด่าหนักเลยจัดหนักเลยก็ไม่รู้ว่า แถวผู้ไทยนี่เขาเรียกพี่น้องเขาเรียกกูเรียกมึงตลอดหรือเปล่านะอายุห่างกันเยอะๆก็เรียกอย่างนั้นเหรอ แถวบนไม่มีนะ <laughs> ถ้าเขาเป็นพี่เราสักเกิดก่อนเราเป็นพี่เรานี่แหละก็คือยิ่งพ่อแม่ท้องเดียวกันนี่ แหละก็เรียก พี่เรียกลุงไปเลยนะก็ลุงก็เรียกแทนลูกกันนะเออลุงนั่นลุงนี่เลยก็พี่เรานี่แหละก็ไม่เรียกกูเรียกมึงนะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวนี้ได้ยินประจำเลยนะไอ้ที่ ให้คำแทนตัวตัวเองว่าเป็นกูแล้วก็เรียกพี่สาวเป็นมึงเนี่ย ก็ ไม่ได้ว่าอะไรนะคือผมดูแล้วมันไม่มีเรื่องคดีเท่าไหร่ผมก็เลยถอยออกมาแต่พอถอยออกมาไม่ค่อยดูแล้วเนี่ย มีอันหนึ่งวันนี้ก็ไปดู มีแพรมขึ้นมาก็คือ อีกช่องหนึ่งนะอย่าไปกล่าวชื่อช่องกันเลยเขาบอกว่าอัจฉริยะนี่ ร้องไปยังตำรวจให้ มีการคุ้มครอง พยานก็คือน้าแต่นี่เองนะกลัวจะมีอันตรายทีนี้ผมก็ได้ดูในหลายช่องว่าเอ้าทำไมน้าแต่จะมีอันตรายแบบไหนก็ได้ไปดูหลายช่องไม่ได้ดูน้าแต่โดยเฉพาะทำไมไม่ดูไม่ใช่เกลียดอะไรนะโอ้ห้าสิบนาทีนะผมดูไม่ไหวนะแต่พอตัดไปช่องอื่นนะแม้แต่ช่องพนมจิตเองเนี่ยก็สั้นๆนะหรือช่อง ของแฉสิอะไรนี่ก็สั้นนะก็หลายก็เยอะเราก็ไปดูสั้นๆเอานะก็จับใจความได้ว่าน้าแต่นี่ กำลังไลฟ์อยู่นะก็มีหมาเห่านะมีหมาเห่า แล้วก็เสียงมอไซค์มาหมาก็เห่า ก็ไม่นานกำลังไลฟ์อยู่ก็มีเสียงปืนนะ เขาก็บอกว่าพอกูพูดพอกูพูดมันก็ยิงปืนนะเห็นไหม ความหมายคืออะไร เอาเอาความหมายกันความหมายกันเหมือนกับบอกว่าเอามึงยิงปืนขู่กูเหรอเพราะว่า เขาบอกพอกูพูดก็คือพูดแฉ พี่สาวพี่เขยนี่แหละนะก็ยิงปืนเหรออะไรคนยิงปืนมันดูโทรศัพท์ด้วยเหรอโอ้ดูอะไรสดเลยไง อันนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้แก้ตัวแทน แทนแทนจำเลยนะทั้งคู่นะฟังให้ดีนะ ผมนี่มีลักษณะเหมือนนะแต่ก็คืออยู่ที่นานะคนอยู่นาเหมือนกัน ผมนี่อยู่ห่างจากบ้านอื่นอยู่ประมาณสัก อ่าสี่ร้อยเมตรถึง สี่ร้อยเมตรขึ้นไปนะบ้านหลังแรกนี่อยู่ใกล้ ก็นอกนั้นก็กว่านั้นนะ ก็เป็นทุ่งนา หน้านี้นี่เขาเกี่ยวข้าวเสร็จนะ เขาเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว ก็จะมีคนที่มา มาส่องนะส่องนก ส่องหนู นะนกนี่บนต้นไม้นะครับต้นไม้ก็จะส่องไป หนูก็อยู่ข้างล่างส่วนมากจะเป็นส่องนก แล้วก็ส่องอย่างอื่นเช่น กิ้งก่าอะไรนี่ก็คือจะมีการเอาโดยใช้ไม้คล้องนะ กิ้งก่าแต่ส่วนมากตอนคืนจะมาส่องนก จะมีการยิงปืนนะยิงปืน อ่าผม เดานะเดาแต่คือเดานี่พูดให้เข้าใจว่าหมาเห่าเนี่ย ตอนหน้าแต่ไลฟ์สดอยู่นี่มีหมาเห่าเสียงมอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์ไซค์อาจจะไม่ใช่คนยิงนะแต่คนส่องนี่ อาจจะเป็นคนยิง เป็นยังไง ที่บ้านก็มีหมาสี่ตัวนะ <laughs> ที่บ้านผมนี่ ระยะประมาณสี่ร้อยเมตรโดยรอบนี่ถ้ามีแสงไฟส่องนี่ส่องมันแสงไฟส่องปัจจุบันนี่มันจะส่องไกลนะ พอเขารถไฟลงมา มองมาทางบ้านเรานี่มันจะส่องถึงบ้านเราเลย วาบวาบเลยหมาก็จะเห่านะครับก็น่าจะเป็นเกิดจากเหตุนี้นะที่หมานะแต่เห่าแล้วการยิงปืนนี่ก็น่าจะเกิดจากเขายิงนก นะ แต่นะทีนี้แต่ แต่เพราะคำคำนี้เพราะคำที่บอกว่าพอกูพูดมึงก็ยิงปืนเลยนะนี่แหละ มันทำให้เข้าข้อกฎหมายแล้วนะว่า ฟังได้ว่าเป็นการยิงปืนขู่หรือเปล่า นี่คือฟังเฉยๆนะว่าเป็นเหมือนข้อกฎหมายมีการข่มขู่หรือเปล่าความจริงคืออะไรถ้าพูดตามเหตุตามผลที่จะสู้กันคนยิงปืนนี่คือคนขับรถมาใกล้แล้วยิงใส่เรานะแต่ยังจะพูดอยู่ไหม ไม่นะวิ่งครับอันนั้นคือยิงขู่หรือยิงใกล้ๆไอ้เขายิงนกอยู่ไกลแกก็พูดเป็นเล่นไปแล้วก็อีกช็อตหนึ่งมาเขาเปิดมาก็คือช็อตที่ บอกว่าคือด่ากันจะฟ้องกันอะไรเนี่ย กับพี่สาวเขานะพี่สาวเป็นจำเลยนะครับอย่าลืมตัวนี้ แล้วก็บอกว่า อย่างนี้ข่มขู่พยานหรือเปล่านะ <laughs> ข่มขู่พยานหรือเปล่าแต่ก็แกก็รีบถอนคำพูดเลยนะเออไม่ไม่ใช่ข่มขู่ไม่ใช่อะไรก็คือประมาณว่าขอถอนคำพูดนี้นะ พฤติการที่ข่มขู่พยานนะผมจะบอกอย่างหนึ่ง ผมเป็นทนายเนี่ย พฤติการที่ข่มขู่พยานเวลาเราซักพยานในข้อพยานซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วพูดไปเลยเลยเลยเกินกว่าลิมิตที่หน้าเขาน่าจะรู้นี่ ก็หลงปากเหมือนกันทนายก็หลงปากเหมือนกันบอกว่า พูดดีๆนะระวังคำพูดหน่อยเดี๋ยวคุณจะโดนฟ้องนะ ก็ปรากฏว่าศาลจะเตือนทันทีนะศาลจะเตือนผมถูกเตือนหลายครั้ง มันเลือดขึ้นหน้ามันก็อดไม่ได้นะพูดไปไม่มี คือไม่ตะลิ่งเลยนะไปเรื่อยๆเนี่ย เออแล้วก็ใส่ร้ายลูกความเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ก็มีพูดศาลก็จะรีบเตือนทนายอย่าข่มอย่าข่มขู่พยานสินี่ เห็นไหม คืออะไรครับ จะมาพูดถึง การที่ป้าแตนบอกจะฟ้องน้องชาย เขาเป็นพยาน เราบอกว่าถ้าเขาพูดเขาแฉเขาด่าเรานี่แฉเรื่องอะไรต่อมีอะไรเราจะฟ้องเขานี่เป็นการข่มขู่ไหม ผมอยู่ในศาลยังศาลยังเตือนเลยว่าอย่าข่มขู่พยาน เขาบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็โดนฟ้องหรอกไอ้นี่บอกเลยว่าเขาจะฟ้องเพราะแฉนี่ เป็นการข่มขู่ไหมข่มขู่นะตัวนี้เนี่ย การข่มขู่เราอย่าเข้าใจว่าเราต้องเดินมาถึงบ้านเขาชี้หน้าด่าเขามึงตายนะมึงตายนะไม่ใช่ ข่มขู่ออก เนี่ยออกสื่ออย่างนี้ก็เหมือนกันระวังกูฟ้องมึงนะมึงพูดนั่นพูดนี่พูดมากพูดนั่นพูดนี่ข่มขู่เหมือนกัน นะ หรือกูฆ่ามึงนะนี่ นะแต่ก็บอกอยู่เสมอถ้าผมเป็นอะไรไปไม่มีใครหรอกผมจะเลาะกับใครไอ้คนนั้นแหละเห็นไหม พูดอยู่ทุกวันเลยไอ้นี่ได้ยินประจำ พอมันไปล้อกับอะไรไปไปเข้าเหลี่ยมกับอะไรเป็นแผนเลยทีนี้มันผมมองเป็นแผนนะก็คือแผนสยบจำเลยนี่ สยบอะไรถอนประกัน เห็นไหมนะแต่บอกอยู่เสมอบอกเหมือนจะโดนประทุษร้าย ก็มีคนหนึ่งไปร้องบอกชื่อเลยเพราะว่าเขาออกคลิปกันอยู่ก็คืออาทิยะร้องไป ขอตำรวจคุ้มครองพยานคือนะแต่เห็นไหม การที่ถูกคุ้มครองพยานคืออะไรก็ถูกข่มขู่นั่นแหละ ถูกข่มขู่ ทีนี้ถ้าฟังเป็นข่มขู่ทั้งหมดแล้วเรื่องเหล่านี้นี่ไปขอถอนประกัน สยบ สยบ จำเลยได้เลยนะ สยบยังไง มีคลิปหลายคลิปเลยที่ผมออกไปแล้วก็มีคนหนึ่งมาเม้นก็คุณสมควรนะขออนุญาตอ่านเอ่ยชื่อเขาไม่เม้นประจำพูดประจำนะพอพูดว่าความจริงแล้วเขาอยากให้ คือฝ่ายตำรวจฝ่ายอะไรนี่ไม่รู้เขาเป็นอะไรนะเขาก็พูดไปผมก็อ่านไปของผมเนี่ย เขาบอกว่าตำรวจนี่ ก็รออยู่ว่า คดีอื่นคือคดีไม้คดีบุกรุกป่านี่จำเลยจะถูกจำคุกโดยไม่มีการรอลงอาญาแล้วการสู้คดีของตัวนี้เนี่ย ก็จะเป็นสู้คดีโดยไม่ได้อยู่นอกคุกซึ่งยากมากนะยากทั้งเรื่องการจัดการเงินทองการพบปะกับทนายการพบปะกับ ใครพยานฝ่ายเราหรือเปล่านี่ยากหมดนะนี่แหละเป็นการสยบทำให้ตัวจำเลยนี่ การต่อสู้จำเลยนี่ drop ลงมากนะมีช่องทางในการต่อสู้นี้แคบลงมากเพราะถูก กักขังไว้แล้วจำคุกในระหว่างพิจารณาคดีไว้แล้วก็คือถอนประกันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยมาพูดวันนี้นี่ก็คือพูดง่ายๆภาษาง่ายเลยเขากำลังวางแผนจะถอนประกัน แล้วก็ ฟังหน่อยนะ <laughs> ไม่ได้บอกว่าได้ยินบ่หูนะ จำเลยที่บอกว่าจะฟ้องคนนั้นคนนี้นะฟังหน่อยนะมีกุญซือหรือเปล่าตอนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าได้ทนายแล้วถามเขาหน่อย ว่ามัน มันมันมีประโยชน์ไหมที่จะมาเถียงกับพยาน พยานเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเป็นพยานฝ่ายเราแต่ความจริงเป็นพยานฝ่ายโจทก์ด้วยนะมีประโยชน์ไหมที่จะมาทะเลาะกันนี่หรือว่าทะเลาะเอาวิวเนี่ย <laughs> มันไปได้ไกลนะผลมันไปกว่านั้นได้นะถ้ามีกุญซือก็บอกกันหน่อย อย่าพูดถึงเขาอะดีที่สุดแล้วพูดเรื่องอื่นไปนะอย่าไปสนใจให้เขาพูดไปฝ่ายเดียวเพราะเขาอย่างน้อยเขามีเกราะคุ้มกันคือการเป็นพยานนั่นเองถ้าเราไม่มาพูดมาเลยถ้าพูดแล้ว ห้ามใจไม่ได้เกิด โมโหขึ้นมามึงตายแน่นี่ไปพูดอย่างนี้นี่ เป็นเรื่องนะครับเป็นเรื่องเลยยิ่งเขาบอกว่าเนี่ยกูพูดปั๊บยิงปืนเลยทั้งทั้งที่ผมเข้าใจนะอธิบายไปแล้วว่าคนยิงนกสั่งส่องหนูเนี่ยเขายิงปืนไม่ใช่ยิงปืนใส่หน้าแต่หรอกแต่ผมไม่มีเวลาไปอธิบายให้ศาลฟังนะผมอธิบาย เอฟ ซี แล้วคนที่ฟังอยู่เข้าใจว่าเออพูดเกินความจริงไปหรือเปล่านะว่าเขายิงปืนเพราะคำพูดของตัวเองน่ะไอ้นี่มันจะไปล้อกับ คนที่ร้องขอให้ตำรวจคุ้มครองพยานนะให้ระวังด้วยในจุดนี้ที่ผมพูดนี่ผมต้องการให้ตัวจำเลยนี่ได้ต่อสู้คดีอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ถ้าได้ทนายแล้วก็พยายามนะ พยายามทำให้เป็นกิจจลักษณะไปยื่นใบแต่งให้ศาลท่านทราบด้วยศาลท่านอาจจะใจร้อนอยู่นะ ก็คือมองทางอยู่เห็นว่าได้มาตั้งหลายวันแล้ว ก็ทำให้ถูกต้อง แผนเหล่านี้เนี่ยก็ไปคิดดูจะแก้ปัญหากันอย่างไรหรือจะยังมาด่ามาขู่จะฟ้องเขาอยู่นะถ้าผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วผมพูดในศาลว่าระวังถูกฟ้องนะศาลก็เตือนว่า อย่าขู่พยานอย่าข่มทนายอย่าข่มขู่พยาน แต่ถ้าผมฟ้องเลยศาลท่านจะว่าผมไหม ศาลท่านไม่ว่านะเราไปเราไม่ต้องพูดหรอกตอนนั้นเพราะว่าที่เขาพูดมาศาลจดมันอยู่ในกระบวนพิจารณาของศาลเรามาขอคัดคำพยานนั้นไปเลยไปเสร็จไปฟ้องมาเลยนะ ศาลท่านไม่พูดอะไรศาลก็ดูตามตามนั้นเราก็นำความจริงเข้ามาเลยเลยว่านี่ไม่ใช่ความจริงนะ เพราะไม่มีไม่ใช่ความจริงก็เบิกความเท็จไอ้ที่บอกว่าจะโดนฟ้องนั่นแหละแต่ถ้าเราไปขู่ว่าระวังโดนฟ้องนะระวังโดนฟ้องศาลจะบอกทันทีว่าอย่าขู่พยานเพราะคำว่าจะฟ้องนี่มันเป็นงานข่มขู่ทำให้เขาถ้าฟ้องคดีอาญาก็ทำให้เขา โดนฟ้องคดีอาญาซึ่งอาจจะมี อะไรล่ะโทษจำโทษ ขังอะไรหรือมีกระบวนการที่ ออกหมายจับไปขังไว้ก่อนยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยเนี่ยมันเป็นเป็นสิ่งที่กระทบกับสิทธิ์เขา เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดไปมันจึงเป็นการข่มขู่นะถ้าฟังฟังผมให้เข้าใจแล้วดีๆอย่าพูดว่าจะฟ้องถ้าจะฟ้องวันหลังไม่ฟ้องเลยไม่เป็นการข่มขู่พยานนะ คุณฟ้องเลยจะฟ้องในแต่เหรอไปฟ้องเลยร่างฟ้องให้ทนายสมเกียรติฟ้องเลยนะอย่าไปข่มขู่เขาว่าเดี๋ยวก็ฟ้องนั่นฟ้องนี่เนี่ยเขายังเป็นพยานนะยิ่งพยานคนอื่นคุณก็ต้องระวังด้วยอย่าไปขู่เขาอย่างนั้นนะ โอเคนะเข้าใจนะหรือว่าจะบอกว่าทนายอยู่ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อีก มันไม่มีเรื่องพูดนะคุณผมก็พูดตามแง่กฎหมายนี่พอมีกฎหมายขึ้นมาก็ได้พูดนี่ไงส่วนว่าจะมองว่าเออเตือนจำเลยอยู่ฝ่ายจำเลยนั้นก็แล้วแต่คุณมองกันแล้วกันเพราะว่า ฝ่ายนั้นเขาก็พูดเยอะแยะอยู่ไม่เห็นเขาเขาไปว่ากันเลยนะโอเคครับเอาแค่นี้สวัสดีครับ